มันก็สิได้ประมาณนี้ทุกคนมันจะแล้ว เดี๋ยวสาวโมสิมาล้อมขนมก่อน
ค่อยเบิ่งในห้องค่อยงามกว่าหมู่เหลียวเบิ่งบ้านนึงก็รู้จักสิเรื่องห้องครับแซ่บ
ค่ะ
อืม
กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุขคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวโมคือเก่าทุกคนเอ้ยมื้อนี้สิห่อข้าวต้มทุกคนแต่ว่ามีเสียงรบกวนแหน่จักนิดจักหน่อยได้ เขาบุญเดือน10อยู่พี่นะบุญเดือน9เดือน10เลยเขาสิพากันเปิดตู้กินเหล้ากินเบียร์แล้วอยู่ทางพี่นะทุกคน ประเพณีเพิ่นเป็นแบบนี้ทุกคนเอ้ยเดี๋ยว บ่าวมอนเพิ่นพามะพร้าวท่าแล้วเดี๋ยวเฮาสิไปผ่ามะพร้าวแล้วก็เฮ็ดขนมเลยมื้อนี้นะเฮาสิบ่ได้เฮ็ดหลายอย่างทุกคน เพราะว่าเฮาอยู่ผู้เดียวนะเฮ็ดผู้เดียวเฮา บ่ได้คืออยู่บ้านทุกคนเลยเฮ็ดดำเล็กดำน้อยนะ เฮอบ่าวมอนพามะพร้าวเฮอแล้วก็เพิ่นก็ สิไปลิ้นน้ำหมู่น้ำคูเพิ่น
เลยไอ้นั่น
เลยเพิ่นเด้อ
สบายดีสบายดีทุกคนสบายดี FC ทุกคน วันนี้
บ่าวมอนพามะพร้าว
พามะพร้าวให้สโมก่อน
เพิ่นสิฟ้าวอย่าไปลิ้นนะ <laughs>
การจะไป ผู้เขาลิ้นแล้วข่าวอยู่ปาร์ตี้อยู่ทุกคน
ปาร์ตี้
ว่าปั้นหูจักเนาะ <laughs> ว่าย่อได้ทุกคนเลย พาพร้าว สโมเพิ่นบอกแกงแห้งสโมกัน
พามะพร้าว
เอ้าเอ้าวัยรุ่นสายปาร์ตี้เอ้า
แล้วแล้ว
ถ้าสโมผ้านี่2 ชั่วโมงทุกคนเลย
มะพร้าวกะผ่าเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย สโมสิเตรียมอันนี้ไว้เลย ข้าวส คู่แล้วกับแป้งทุกคน นี่สโมสีจิตองไว้ก่อนทุกคน เพราะว่าเล็กขูดมะพร้าวนะสโมไปยืมของกระเจ้าเมื่อกี้นี่นะกระเจ้ายังอันนั้นอยู่ยังขูดอยู่นะ เฮาสิจิตองไว้ท่าทุกคนจิตองไว้ท่าแล้วก็ เข้าอันนั้นแป้งเฮาก็มีครบมาแล้วทุกคนทาแต่ขูดมะพร้าวโคคีมาแล้วก็ โคคีมะพร้าวแล้วแล้วก็มาเฮ็ดมาห่อเลยทุกคน ไปต่อ สิมาขูดมะพร้าวทุกคน ตั้งใช่นี้ ได้ฟังเพลงไปนำ ได้ฟังเพลงไปนำได้ไหม กะไปโค้งมันแล้ว เรียบร้อยทุกคนมะพร้าว ส่วนอันนี้แล้วเราก็ขูดเอาทุกคนเลยเสียดายมัน แล้วก็ โคอันนี้ โคใจมันก่อนทุกคนแล้วจะมาผสมแป้งกับสาคูนะ โคมะพร้าวนี่ก็เอาน้ำตาลใส่ทุกคนเอ็ดใจมันนะ โมก็สิเอาอันนี้ลงทุกคนเลย แล้วก็ทอดน้ำตาลใส่ บางคนก็สิโค่น้ำตาลให้น้ำตาลไหม้ก่อนทุกคนเลยแต่ว่าสโมบ่มักแบบนั้นนะสโมมักสีอ่อนๆทุกคนเลย บางคนเดี๋ยวเฮอมันเป็นสีเข้มกะโค่น้ำตาลใส่ก่อนทุกคน เสียงรบกวนเมิดมือเลยมื้อนี้นะผู้เลิกบ่มักอันนะเสียงรบกวนอันนั้นนี้ก็ขอโทษขออภัยนำทุกคนเออเฮ็ดได้เลยและประเพณีบ้านเพิ่นนะถ้าเป็นบ้านสาวโมและบ่มีแบบนี้ทุกคนเด้ แนวเลิกก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ ฟังไปนำกันนี่แหละทุกคน <laughs> บางคนโคน้ำตาลให้มันไม่ไหม้พุ่นละจังเซอร์นะ แต่ว่าสามโมเลยบ่มักสีมันเข้มเกินไปทุกคนเลย มักสีอ่อนๆแต่ว่ามีความหวานแบบนี้นะ เฮ็ดหลายคนก็หลายเฮ็ดทุกคน มันแตกต่างกันไปแต่ว่ามันบ่มีสูตรเลอพิษนั่นแต่ว่ามันกินได้หมดทุกสูตรนะแต่ว่า คือเฮาเฮ็ดกับข้าวหั้นแหละทุกคน เฮ็ดกับข้าวคือกันบางคนก็เฮ็ดแกงหน่อไม้คือกันแต่ว่ามันเฮ็ดคนละแบบหั้นนะ นี่ โคเรียบร้อยแล้วทุกคนอันนี้กะเดี๋ยวสโมสิเอาออกไปผสมแป้งก่อนนะบัดนี้นะ อันนี้ก็มันเป็นน้ำจักหน่อยทุกคน หลังจากที่สโมขี้อันเอ้ย <laughs> โคใจมะพร้าวเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวสโมสิ มาอันนั้นมาตัดใบตองก่อน จี้แล้วแล้วก็ตัดบัดนี้กันทุกคนเลย บ่มอนแล้วไปเล่นน้ำคูน้ำหมูเพิ่นนะ บางตอนสมูก็ถ่ายบ่ได้ทุกคนเพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลงไทยนะ เปิดเพลงแบบที่มันติดลิขสิทธิ์นะทุกคนบางตอนสมูก็ถ่ายบ่ได้ขอโทษขออภัยนำทุกคนเลยมันมาปั๊บสูงปั๊บยามมันทุกคน ตัดเทอละน้อยทุกคนสมูก็บ่เคยเฮ็ดแบบผู้เดียวจักเทื่อทุกคนมีแต่ผู้นั้นผู้นี้มาซอยนะแต่ว่าอยู่ทางพีกับเจ้าแบบเฮ็ดเฮินเพื่อเฮินมันทุกคน เฮาก็ต้องจำเป็นได้เฮ็ดผู้เดียว <laughs> หมูก็สิมาผสมแป้งก่อนทุกคนใส่กับสาคูนะให้มันมีสีสัน โหนดให้มันเข้ากันทุกคน โหนดแป้งแล้วก็มาลมมันก็สิได้ประมาณนี้ทุกคนมันจะเหลวหน่อยนึงนะแต่ว่าได้อยู่นี่ ใส่มือเลยทุกคนเลย ป้าดเบิ่งแม่เฒ่าได้ปลาเสื่อมปลากดบ่ปลากด ลาบก็เหาะ เตรียมเครื่องไว้ละเดี๋ยวสิไปซื้ออันนี้มาเสิร์ฟ อย่ามันแหลวโพด ปลากด เดี๋ยวสโมสิมาล้อมขนมก่อน สิเฮ็ดก้อนบ่เยอะไปเลยนะเฮ็ดซ้ำนี้ทุกคนนะ ใส่ใจมัน สิได้ประมาณนี้ทุกคน ผู้ม้วนกับม้วน ห่อผู้เดียวอาจสินานแล้วแน่ทุกคน ความหวานนี่เบ้อเว้าเลย เฮ็ดหวานขนาดเลยทุกคนเลย น้ำตาลถุงใหญ่นึงใส่เบิดเลย นี่ บุดแล้ว เอ็ดโจยก่อนทุกคนก็หามาห่อ
อ้อป่าคือเป็นมันนี่มันนี่
หืม
มันแมวกิน เอาหมป่าคือเป็นมันยำมันนี่
แมวกินเหรอ
ขนาด ป่าเป็นตัวชลุชลวยอยู่ ป่าแห้งเดี๋ยวทอดนี้สิ
ว้า
เงินแมวกินก่อนเบิ
แมวกิน
คือมือระบบมีแมวอ๋อ เอาไว้หุ่นล้านก็แมวน้ำเน่าแล้ว
บ่ม่อนก็ห่อบ่เป็นซ้ำ
ห่อบ่เป็นทุกคนเลย ผู้ชายแห่งเล็กแล้วกับผู้หญิงขนาดสโมยังได้เบิ่งนำ YouTube ทุกคนเลยสโมก็ห่อข้าวต้มมีเป็น เนี่ยเป็นสาวแล้วก็ห่อข้าวต้มบ่เป็น ป่านนั้นเขาจะได้โพสโมเนี่ยเนาะ
เออว่านั่นเราจะได้พูด
ห่อข้าวต้มก็บ่เป็นทุกคนเลย นี่ทุกคนให้เบิ่งเด้ออันนี้ห้องสโม นี่ห้องสโมนะ อันนี้ห้องค่อยห่อนะค่อยไม่เคยห่อเลย
<laughs> ขี้ลายดี
นี่ ของค่อยกับส
ขี้ลายก็ย่ามันกินได้
ของค่อยกับสโมนี่โอ้นี่ ค่อยว่านี่อีวายของค่อยได้ นี่ ของสโมทิมมันนี่นะพื้นผม เฮ้ยตามันนะ <laughs> ไอ้ข้าวสังคู่กับ โอ๊ต ข้าวเผื่อโม
กับแป้ง
กับแป้ง เอามาผสมเข้ากันนะ เห็นปะ โอ้มาผสมกันแล้วก็ไปเลย แล้วก็ไปกินได้เลยนะ
นี่เป็นเลยนี่
เวลา
ขนมเทียนภาษาไทย
ขนมมกทุกคนเลย
นี่ห่อไปห่อมาก็ได้หลายเติบละ อย่างนี้ก็หลายเติบทุกคน ห่อผู้เดียวมันนานแล้วได้บ่มอนนอนอยู่พู
เล่าละเด้อ
เมาเหล้าบ่
บ่ได้เมา
แล้วทุกคนเอ้ย ขนมมุกสมุกอะ เฮ็ดพอได้เสื้อบาทนี่นะฮะแซ่บลาสีมือแม่นะ
เดี๋ยวแล้วฝีมือแม่นะ
ขอโทษขอหม้อกินแล้วบ่มัน แม่รถบง วันนี้ก็
แซ่บ
สิไปจูไฟนึ่งก่อนเฮ้ยลูกเปล่า สมูกับมานึ่งแล้วนะวันนี้
มานึ่งแล้วนะทุกคนนี
นึ่ง่
ค่อยเบิ่งในห้องค่อยงามกว่าหมู่เหลียวเบิ่งบ้านนึงก็รู้จักสิเรื่องห้องครับ
เพลงเขากันทุกคน มีแต่เพลงลิขสิทธิ์ทั้งนั้น
รักมาก
แล้วก็ผู้ที่เต็มม้วยทุกคนเลยป้ายบัดนี้ไปนึ่งเลย หม้อนึ่งทางพีสิเป็นแบบนี้ได้ทุกคนเลย นึ่งไปเลย เด้ม้วยทางพีมันสิเป็นแบบนี้นะ ถ้ามันสุกบัดนี้ก็ทุกคนเลยสิหาล้างถ้วยล้างหม้อไว้เลย ถ้วยหม้อที่เราเอ็ดกินนะโอเค สุกแล้วนะทุกคนสมูมาเซกเบิ่งเมื่อกี้ แต่ว่าอันนั้นทุกคนเอ่ยที่มันเห็นเขียวๆอยู่ทางเทิงนี่นะเดี๋ยวสมูสิอธิบายให้ฟัง แป้งมันเหลือทุกคน ใจอันนั้นบ่พอนะ ใจอันขนมสมูมันบ่พอสมูก็เลยเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดเป็นแผ่นแบบนี้ ตุ่ม เดี๋ยวสมูสิเอาไปกินก่อน เท้า กินเอาขนมนี่ เฮ้ยมามอนกินเบิ่ง มามอน ขนมสุกแล้วเท้า สุกแล้ว ชิมมึงดูไอ้มอน สัญญาณบ่เฮ้ย เน็ตมึง
ห่อห่อเฮา
บ่ว่าบ่หมดดอกแสนนึง ย่า ชิมมึงดู ย่าไหม
ตายแล้ว
เป่าก่อนไหม
โอ้ยยังหอนอยู่มากกินแล้วมั้ง
เอากระฮ้อนแล้วเนาะป่งออกมาเมื่อกี้นี่
เป่าอะไรโม
กิน แซ่บไหม
อืม พอกินอยู่นะ นี่ทุกคน <laughs> มันกินสัญญาณมันดีทุกคนเลยกินข้าวต้มนะ
โอ้ยเลยเขามักกินอะไรนั้น มาทุกคนเดี๋ยวสมูมาซิมข้าวต้มก่อน แซ่บขนาดได้นี่
อืมทุกคน
ปลาหนุ่มขนาดเนาะ
<laughs>
กลิ่นทุเรศเลย
อืม อ๋อมันแซ่บ
<laughs> ค่ะ
อืม
อืม ค่ะ มืดอะไร
บ่าวมอนว่าเว้าเรื่องไปจีบสาวโมครั้งแรกเนี่ย คือค่อยไม่ได้จีบทุกคนสาวโมเป็น คนจีบค่อย
มั่วแล้ว
<laughs> เอา หลีและทุกคนสาวโมไป
หลังจากที่กินข้าวต้มแล้วแล้วกะ สิไปเอามะขามมากินส้มต่อ เฮ้ย
โมเป็นแม่ครับ
ฮะ
เราจะปล่อยแม่ในคอนโม ย่าน โอ้เคยโง่ไหมแม่
<laughs> ตกเลย มะมอนเพิ่นขึ้นเอามะขาม มายืนมาพี่ นายเจ็บนี่ <laughs> โอ้ย เพื่อเมีย
สองคนเลย
โอ้ย เมื่อยปะ เพื่อเมียมอนทำได้
แนวอันที่แจ้งบ่จักแล้ว
เอามันดิ้นนำมาเท่า
วานนี้ก็เข้าหย่อนน้อยๆนึงบ้านพกก็มี บ้านบ่ได้ พวกย่อ บ้านแล้วพวกชาวคนเมียย่อ
ได้คุณแม่โตมาเก่งเลยหมูไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลยแหละ
ไม่ได้กินแล้ว ญี่ปุ่นก็ขั้นป่าลงเลยป่าขึ้นป่าลงเลยเอาละได้ถือข้าวไปเพื่อกินเลย โมมาง่ายๆ
มุดแม่แตงโมแต่
ให้ลองกินมึงดูกับกินยังไง
เอ็ดมันต้นเด้มือบุเมื่อยก้นมันต้น
ง่ายนะ
ค่อยละเด็ดเด็ดย้อนตั้งปุ๊
เงินก็เพง
บ้านถ้าเอิ้นว่าสิแงงหน้า
เด้เขาก็ปลูกไว้หน่อยหนึงจักตีจักบ่
พักชีแยง
เขาเอิ้นว่า
เลย
มันก็เป็นอย่างนู้นหัน
จักแงงหน้า
ปลูกอยู่เลยเลย
เบอร์เล็บ
เด้ขันจันเนี่ย
อยู่น้ำเพอนะ
เบอร์เล็บ
อยู่แถวบ้านเขาอึดเพื่อนเนาะบ้านแถวนปอดนยอนทั้งหลาย
อันนี้พี่ตู้
กินไหม
เฮามาไหมล่ะ
เออเนี่ย
ตู้นา เออผักชีแยง
แล้ว
ชิมดู
กินแล้ว
เป็นกะกินเหรอไปแกะ
เออ
เป็น
กินมึงเหรอ พอกินเหรอ
เคนเฮลเนี่ย
เอาก็เลยมาขาย
เด้
โอ๊กนี่แหละ
พื้นทางเฮิร์นนะพูดเลยพื้นเฮิร์นเจ้า
อะไร
เออ
มันขึ้นจะอยู่หันบ่
จากที่โตก็ที่อ่อนเกลือ
เฮาบ่ได้เชื่อได้
กินไล่มันเป็นปุ่งโป๊ดทัน
มันไปโคตรกันกินเกลือ
พอดีเอาเฮ้ย จางบ่ ฮะ เฮาบ่ได้เชื่อได้เฮายามมันเข้ม
จักแล้วกะอีเกิด
ตื่มบ่
เกิดเจ้าหนัก
ยะจักเป็นตัวจังยะเข้มยะหาย
ตุยประเดะ
มาก็ ปรุงประเดะนั้นบอกก็ซอยเจ้าเอาบ่วงตักกินตักกินตักกินมาจนอี
แต่กันเห็นมานี่แม่นบ่ซ้ำอีพมคานกับ แม่เท่าที่ทน
อืม
บ่ได้ก้อนก็ตัวเสื้อชกคนเลยมักมุ้ยมักม่วง
<laughs>
มักปางจนไม่น้อย เอามาเป็นกระโต๊ะเบิ้งของเฮา ไปตัวบ่ได้
คู่มือนี่กับมือโลบุยะนะเต็มโต๊ะกับน้ำลายบ่ได้แตก
บ่แล้วบ่ยากเฮาก็ยังกินคือกัน
ยากเอง โตก็บ่ได้กินนะเบิ้งกันเตะเกิดก็บ่ได้กินเตี้ย
แต่เจ้าเราบ่ได้กินเลยนะ
บ่ได้กินจากเนื้อแต่เกิด
กินบ้านยาก
นายปวดขาแล้วเข้าบ่กินแล้วเข้าบ่กินเลย
นั่น
แล้วเจ้าบ่ยากเลย
มะม่วงเด้มันจังหน่วยดิบหน่วยหัวเลี้ยงมันจัง
อันแม่อีแก้ว500นะเขาคุ้มนี้ เอ้ยต่อ
พ่อมันจะเข้าหนู
เอามา
ข้าวเจ้า
ต้ม หุย
กินไหม
เอาผู้ไปเชี่ยวมา
ถูก
เอากินข้าวใหญ่ๆนะแม่
อ๋อ
เอาบ่
เพื่อกินได้คำนั้น
คูณก็มีเฮ้อเลยดิ
อาชิมแรงจะมาเอากันไปเชี่ยวกับข้าว
น้ำแล้วจ้อยแล้วห้อยบูยังมีคูณ
เท่า
แรงจะมาเอาไปเชี่ยวกับข้าวสองคำไม่เศร้า
น่ากิน
ชุเรียกมาห้ากันอ่ะ
มา
แจ
มาน้ำลายแตะ
กันแจ
เนี่ยเขาเอาไว้ไฟเขาแต้มมาเข้าแล้วนะ
แจเขาอีพันก็แตะ
กินไหมเพิ่ง
ค่อยไม่ได้ห่อไปเชี่ยวอันต้นเต้ค่อยก็ไม่ได้ห่อจะเครียดนะเขามา
ไปจากบ้านเขาก็บ่ไปเฮ้ยมันจักไป
บ่เขาบ่ห่อ
ตักบ้าตักบิดค่อยก็ไม่ได้เอาไป
ยาก
ส้มโอ้ย
ป้อน
ว้าว
เจ้าบ่มี
ตะกี้จะค่อยป้อน
โอเคทุกคนเมื่อคืนนี้ไม่ได้ปิดคลิปอีกนะ แต่วันนี้ก็มาปิดคลิปทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคนเองขอขอบมกขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าพบกันใหม่คือเก้าทุกคน
บ๊ายบา ย จุ๊มมั่ว
เธอไปกอดบ้านเธอหน่อย
บายบาย
จุ๊มมั่ว จุ๊มมั่วบ๊ายบาย